จะมีใครเข้ามาดูไหมเอ่ย โอ้ย I love you สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เข้ามาดู หนึ่งหมื่นห้าพัน คน วันนี้แค่แวะมาคุยเฉยๆ โอ้ยไม่ค่อยสบาย ประกาศหานางแบบเลยเป็นไง เห็นคุณเข้ามาดูเหมือนจะเป็นคนที่เคยคอมเมนต์บอกว่าอยากเป็นแบบใช่ป่ะ ใครว่างนะคะ ถ้าเกิดว่างตรงกัน ถ้าอยากมาเป็นแบบด้วยกันก็สามารถมาได้เนาะ เรามาร่วมทริปแล้วก็จัดทริปสนุกกันเนาะ ตอนนี้ อยากอยากได้นายนายแบบนะ สวัสดีจ้าพี่ปู สวัสดีจ้าน้องแต่ ถ้าเกิดพี่จำไม่ผิด ใส่แว่นทำไม ไม่ได้ใส่ตาสั้นนะคะ ใส่ให้มันอยากแบ๊ว อยากตาโต ตอนนี้พยายามใส่บิ๊กอายแล้วยังใส่ไม่ได้เลยค่ะ ไปเปิดดู YouTube จากที่พี่เขาแนะนำมา เขาทำแบบเนี้ย แบบเนี้ย แล้วก็แบบใส่ได้เลยอะ่ะ คือแบบง่ายมาก แต่ปูแบบพยายามใส่แล้วแบบไม่ได้ อ่า วันนี้วันที่ ยี่สิบ ที่ปูเคยประกาศไปเรื่องเสื้อนะคะ สำหรับใครที่จะสั่งเสื้อเพิ่ม รู้สึกว่าเงียบไปเลยอะ่ะ ไม่มีใครอยากได้เสื้อเพิ่มเลยใช่ไหมเอ่ย ก็จะมีสีขาว S M L ทุกไซส์ค่ะ จะมีแบ่งไซส์ทั้งของผู้หญิงแล้วก็ของผู้ชายเนาะ มีสีขาวแล้วก็สีดำค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ แล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ ว่างดีจ้ะพี่ปู ตอนนี้น้องแต่อยู่ไหนเอ่ย ถ้าเกิดว่าอยาก อยากมาร่วมทริปกับพี่เนาะ สนุกสนุกกันเนาะ ก็เดี๋ยวทักหาพี่ พี่ก็จะออกทริปก็ ส่วนมากก็จะเป็นวันอาทิตย์ เพราะพี่หยุดวันอาทิตย์นั่นเอง นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้เข้ามาแล้ว หกพันห้าร้อย <laughs> ขี้โม้ มาคุยกันค่ะ มาคุยกันเฉย กลัวลืมไม่อะไรหรอก กลัวลืม เพราะว่าปูรู้สึกว่าปูจะห่างหายจากการ ไลฟ์สดไปนานมาก อยู่แถวไหนจ๊ะ เผื่อพี่ไปถ่ายรูปแถวแถวที่น้องแต่อยู่ พี่จะได้แบบ โทรชวนหรือทักแชทแล้วก็ออกมาถ่ายด้วยกันเนาะ สักสิบรูปยี่สิบรูปก็ยังดีอ่ะ เป็นโปรไฟล์ขึ้นสวยๆแบ๊วๆอะไรแบบนี้ เราแต่งตัวมาเนาะ ถ้านัดแนวไหนแต่งตัวมาทักแชทมาก่อนได้อ่ะฮะ อุ้ยทำไมภาพมันสะดุดสะดุดแบบเนี้ย ใส่แว่นแล้วเหมือนดูแก่มากเลย ขอดีกว่า เอาแบบนี้ดีกว่า <coughs> สวัสดีนะคะ มีใครสอบ มีใครสงสัยไหมว่าเวลาที่ปูไปถ่ายรูปอะไปถ่ายที่ไหน แล้วก็ไปกันกี่คน ปู ปูคิดว่าทุกคนน่าจะแบบว่าให้ความสนใจนะในการถ่ายรูปอะไรแบบนี้ใช่ปะเห็นแบบเออทำไมไปถ่ายทุกอาทิตย์เลย แล้วถ่ายรูปอะถ่ายไปทำอะไร นะคะตากล้องเขาเอารูปไปทำอะไร แล้วเราอะได้รูปมาแล้วเราเอาไปทำอะไรยังไงบ้าง อ่าฮะ บอกเลยว่า ต่างคนต่างเก็บผลงานนะคะ เก็บผลงานของตัวเองเนาะสำหรับปูเผื่อปูแบบเอออยากเป็นแบบอยากเป็นแบบเออถ่ายแบบเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ใช้ พอร์ตตัวเนี้ยนะคะผลงานของเราตัวเนี้ยที่เราถ่ายอะค่ะ เก็บเก็บมาเนาะทุกแบบทุกแนวของเรานะคะ เราก็จะส่งให้กับ ช่างภาพสำหรับคนที่แบบเขาจะมาติดต่อสำหรับแบบที่จะไปถ่ายเสื้อเสื้อผ้าหรืออะไรแบบนี้ค่ะ เราก็สามารถส่งผลงานของเราไป ถ้าเขาถูกใจในผลงานของเรา ถ้าเขาชอบเขาก็จะติดต่อเรามาแล้วก็ไปถ่ายอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าเขาไม่ชอบหรืออะไรเราก็เออปล่อยผ่านไปไม่เป็นไรนะคะ นั่นคือผลงานของเราเนาะ ส่วนตากล้องเองที่เขาแบบเห็นถ่ายถ่ายถ่ายอะฮะเขาก็เก็บเป็นผลงานของเขาอ่ะฮะโชว์ผลงานของเขาเขาก็จะเอาไป present แล้วก็โปรโมทในเพจของเขาเองนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบในผลงานของเขาเขาก็จะ จะมีลูกค้าติดต่อมาให้ไปถ่ายภาพนู่นนี่นั่นต่างๆนะคะ เวลาถ่ายรูปบางคนถามว่าเขินไหมอายไหม <laughs> แน่นอนค่ะตากล้องแต่ละทริปของเรานะคะ ไม่ต่ำกว่าสิบคนค่ะ ไม่ต่ำกว่าสิบ สิบคนนะคะ <coughs> ขอโทษค่ะ คอไม่ค่อยดีเท่าไหร่วะเนี่ย มีใครเนี่ย มีใครสนยังสนใจเสื้ออยู่ไหมคะ ยังสนใจเสื้ออยู่ไหมเอ่ย อันนี้คือ อันนี้คือด้านหน้านะคะ ด้านหน้า สีขาวปักสีดำ สีดำปักสีขาวค่ะ จะเอาให้ดูว่า ด้านหลังมันเป็นยังไงเนาะ อันนี้สั่งปักนะคะ ไม่ใช่สกรีน ถ้าใครสนใจ นะคะ ในคลิปของเรา สวยไหมเอ่ย ถ้าชอบ ถ้าอยากได้ ทักแชทติดต่อเข้ามาเลยนะคะ นี่คือสีขาวนะคะ เอ่อส่วนสีดำก็จะปักเป็นสีขาวค่ะเหมือนกันเลยแต่จะปักเป็นสีขาวเนาะจะเป็นเป็นได้สีขาว สำหรับเอ้ยอยากฝากมากเลยอยากฝาก แบรนด์ของตัวเอง คือก็จะมีโลชั่น โลชั่นผิวขาวตัวนี้เหมือนเดิมเลยค่ะ ตอนนี้นะคะตัวนี้ตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครสนใจติดต่อเข้ามาได้ แล้วก็สบู่น้ำนมข้าวนะคะสบู่น้ำนมข้าวของเรา อ่ะฮะ อยากรู้ราคาราคา <coughs> น่าจะอยู่บนหน้าปกโปค่ะโปจะมีราคาไว้ให้เนาะก็จะมีสามตัวที่โชว์เลยแล้วก็จะมีราคาบอกรายละเอียดเรียบร้อยนะคะ ถ่ายรูปของพี่ปูสวยน่ารักมากค่ะขอบคุณค่ะในรูปอะมันสามารถแต่งได้ <laughs> อยากจะบอกมากเลยคือแบบในรูปสวยน่ารักสดใสใช่ปะแต่ตัวจริงเอาดูดูดูตอนนี้เลยเนี่ยที่พูดพูดอยู่นะคือแบบอย่างนี้เลย มัน รูปมัน เขาเขาแบบว่าไม่ใช่ว่าเราแบบว่าถ่ายมาแล้วแล้วเราแบบสามารถเอาลงได้เลยไงเราต้องไปตกแต่งอะไรบ้างก็เหมือนโทรศัพท์เราอะ <laughs> นะคะ บอกเลยว่ากล้องเขาดีจริง แล้วตากล้องต้อง ต้องมองมุมมองแบบของนางแบบต้องอะไรแบบนี้ให้ได้ด้วยจริงๆ ครีมกันแดดค่ะครีมกันแดดอ่าเรายังมี สินค้าทุกตัวเนี่ยเราพร้อมส่งทุกตัวเลยถ้าสนใจตัวไหนก็ทักเข้ามาเลยนะคะ จะสอบถามเรื่องอะไรถามเข้ามาได้ คุยกันกับปูได้ โอ้ย ใครอยากดูใครที่ยังไม่เคยเห็นเนื้อครีมของครีมกันแดดตัวนี้บ้าง เนี่ยหน้าปูอ่ะจะใช้ ตัวจริงก็น่าน่ารักจ้าขอบคุณค่ะ ใครที่ยังไม่เคยเห็นเนื้อครีมตัวนี้บ้างเนื้อครีมกันแดดตัวเนี้ยนะคะตัวนี้ตัวนี้ให้ดูใกล้ๆก่อน ให้ดูใกล้ๆโฟกัสไหมเอ่ยโฟกัสไหมโฟกัสไหม ถ้าทาแล้วมันปรับสภาพผิวได้ดีมากอ่ะดูผิว เฮ้ยมีกากเกลื่อนไหม ดูนะคะ แล้วมาดูว่าดูหน้าดูหน้ามือดิ เดี๋ยวนะคะ อ่ะแตะเลยทาเลยมันจะช่วยปรับสภาพผิวเรายังไงอุ้ยลืมลืมเทียบให้ดูก่อน มันมันแบบ ทาง่ายอ่ะเอาจริงมันเกลี่ยง่ายมันไม่ต้องอะไรมากมันก็จะเนียนมาก แต่เนี่ยครีมของปูอ่ะมันสามอ่าถ้าสมมติว่าตัวเองใช้โอเลหรือพอหรืออะไรก็ตามนะคะ สามารถใช้กันแดดตัวเนี้ยทาทับได้ใช้คู่กับครีมอะไรก็ได้ที่ตัวเองใช้อยู่อ่ะ นะฮะอันนี้ทานิดเดียวนะถ้าทามากกว่านี้มันก็จะช่วยปรับสภาพผิวให้มากกว่านี้อยู่ได้ตลอดทั้งวันเลยตัวเองจริงๆเวลาที่ทาแป้งทาอะไรแบบนี้ไม่ต้องห่วงว่ามันจะหลุดนะคะระหว่างวันไม่มีหลุดค่ะทาแป้งมันจะอยู่ได้นานมากอ้าวโอ้ยโอ้ยนี่ ไงล่ะ พี่พี่ใช้ขาวไหมคะ <coughs> โอ้ย <coughs> ขอโทษค่ะ คอคอ ใช้ขาวไหม ขาวค่ะ ตัวไหนคะ ตัวนี้ใช่ไหมเอ่ย ถ้าครีมกันแดด ปรับสภาพผิวขาวแน่นอนค่ะ ตัวนี้รับประกัน ใครแพ้ มันเป็นแบรนด์ของปูเองเนาะ ปูกล้ารับประกันเลยว่า ถ้าเกิดว่าใครแพ้ เดี๋ยวปูโอนตังให้คืน จริง เดี๋ยวปูโอนตังให้คืนได้นะคะ ถ้าเกิดคนที่แพ้เนาะ แต่ส่วนมากไม่มีใครแพ้นะ ที่ ที่ ที่แบบซื้อไปอะไรเงี้ย มันเนียนนะตัวเอง วิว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  ส่วนตัวเนี้ย ตัวนี้ ซีลติดอยู่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาให้ดูแป๊บนึง อึ๊บ ตัวนี้เลย ตัวนี้ใช้อยู่ มันหมดอ่ะ ตัวนี้ครีม ครีม อ่ะ ครีม อันนี้คือครีมทาผิว ครีมทาผิว ครีมทาผิว ครีมทาผิวจ้า ตัวนี้ ไม่เหนียวเหนอะหนะนะจ๊ะ หกไหม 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 นี่ ตัวนี้ กลิ่นมันหอมมาก อยากจะให้สัมผัสจริงๆ ถ้าใครอยากได้ กดไลค์ กดแชร์ กดไลค์ กดแชร์ อ่า ตัวเนี้ย เอ่อ ไลฟ์สดนะตอนเนี้ย จริงๆ เดี๋ยวกูแจก หรือว่าจะให้ อ่า มี test มี test แล้วก็สบู่ ใครอยากได้ตัว test มา ทักมา ปูพร้อมที่จะแบบหั่นครึ่ง หั่นครึ่งแล้วก็แจกเลยค่ะ หั่นครึ่งเดี๋ยวส่งไปรษณีย์ให้ ฟรีฟรี จริงๆ ใช้ได้นานมาก เนี่ย ใช้ ใช้ได้นานจริงๆ ใครอยากได้ตัวไป test เดี๋ยวปูแบ่ง แบ่งให้ไป test นะคะ เดี๋ยวปูส่งไปรษณีย์ให้ ตัวนี้หอม หอม ถ้าเกิด เอ่อ ช่วงนี้จะเห็นปูแบบว่า อัพรูปเดิมๆแบบลงใส่อัลบั้มไว้ใช่ปะ คือมันแจ้งเตือนอะสมัยเรียนอะค่ะ ดำมากใช่ไหม หน้า หน้าก็คือแบบดำมากใช่ไหม ถ้าปูจะโฆษณาให้ เอ่อ ครีมของแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่ปูใช้อยู่อะ คือปูไม่ได้อะไรนะ เนี่ย ตัวเซรั่ม ตัวเซรั่มขวดเนี้ย คือปูใช้ แล้วมันแบบหน้ามันใสขึ้นอะจริงๆ ตัวเนี้ยช่วยได้ นะคะ หน้าสว่างใสมาก ตัวนี้ราคาอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบบาท ใช้ได้ เอ่อ ทาก่อนนอนนะคะ เซรั่มตัวนี้จะช่วยปรับสภาพ ผิวหน้าเรา แน่อุ้ยชมแบบนี้เดี๋ยวพี่แจกฟรีเลยเนี่ยพี่ยิ่งบ้าอยู่ เอามาให้พี่ใช้ก่อนถ้าขาวพี่เป็นลูกค้าเยอะ เอาตัวไหนคะตัวนี้ไหมล่ะ เอางี้ปูลดให้ปู ปูให้เลยถ้าเกิดว่าสั่งซื้อตอนเนี้ยปูให้ไปเลยจากจากกระปุกละสามร้อยห้าสิบปูให้สามร้อยป่ะ สามร้อยจะสามร้อยเอาจัดให้เลยสามร้อย ตัวนี้จากสามร้อยเก้าสิบให้ไปเลยสามร้อยห้าสิบค่ะ จริงๆถ้าแพ้ยินดีคืนเงินบอกเลยเพราะว่ามันเป็นมันเป็นแบรนด์ของปูเองปูต้องรับประกันในสินค้าตัวเองใช่ปะ ถ้าตัวเทสตัวเนี้ยขออนุญาตตัดแบ่งครึ่งนะคะจริงๆเพราะว่าเวลาที่เราแจกอะไรไปเงี้ยเราก็แบบอยากได้แบบรีวิวหรือแบบอะไรตอบกลับมาอย่างนี้เนาะแต่ก็ หายเงียบไปเลยตัวเอง แล้วก็ตัวเนี้ยครีมสาหร่ายสาหร่ายตัวเนี้ยสาหร่ายสาหร่ายสาหร่ายทาตอนกลางคืนแต่มันไม่ใช่แบรนด์ของปูนะ จริงสองสองตัวนี้ไม่ใช่แบรนด์ของปูแต่มันคือแบบใช้ดีแต่อยากบอกต่อทากลางคืนมันหมดแล้วอะมันเป็นครีมสาหร่ายทางคืนพอพอหลังจากที่เราทาเซรั่มตัวนี้ค่ะเสร็จแล้วเราทาแค่บางๆเองดูอยากจะให้ดูเนื้อครีมแต่แบบต้องประหยัดประหยัดมากจริง แค่แบบเกลี่ยๆแบบนิดหน่อยอะเกลี่ยๆมันก็ทั่วใบหน้าเลยใช่ปะแล้วก็ทาตัวสาหร่ายตัวเนี้ยทับลงไปนะคะ แล้วก็ ใครเคยเห็นแบรนด์นี้บ้าง แบรนด์นี้แบรนด์นี้ แบรนด์นี้ นะคะแต่เรายังไม่บอกชื่อแบรนด์ก็ใช้หมดแล้วเหมือนกันนี่คืออะไรคือครีมทารักแร้ขาวค่ะ แล้วก็ส่วนใครที่ถามหาครีมกันแดดทาตัวตัวนี้คือคือมันจะมีอยู่สองสีแต่ปูใช้ของสีชมพูอยู่สำหรับผิวเหลืองขาวจะใช้สีนี้ได้นะคะแต่ถ้าคนที่แบบผิวดำหมองคล้ำหรือผิวแบบสองสีต้องใช้อีกสีหนึ่งมันเวลาที่ทาแล้วมันถึงจะแบบไม่ต้องแบบขาวโอเวอร์จนเกินไปนะคะ เสื้อค่ะเสื้อมีใครสนใจไหมเอ่ย ขอบคุณนะคะขอบคุณที่ ดูอยู่ ตอนนี้จากหกหมื่นห้าเหลืออยู่ แค่สี่พันเองอะสงสัยนอนหมดละ เร็ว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 เข้ามาเข้ามาเข้ามาเดี๋ยวจะมา คุยเรื่องแบบ อะไรกันแบบนี้ สอบถามสอบถามได้นะ อยากถ่ายรูปบอกเลยให้ทักมาได้ตลอดจริงๆนางแบบเราก็แบบรับเข้ามาเรื่อยๆไม่เฉพาะแค่แบบว่าต้องเป็นปูที่แบบเออมามาเป็นแบบ นางแบบอะไรแบบนี้ เราจะได้มีผลงานให้ตัวเองไง เผื่อเราแบบอยากเป็นนางแบบอะไรอย่างงี้ใช่ปะ หรือหรือเราแบบว่าต้องการที่จะเอารูปอะค่ะไปแคสงานนู่นนี่นั่นอะไรแบบเนี้ยแล้วก็สามารถใช้รูปตัวนี้ได้จริงๆมันช่วยได้นะ มีไหมเอ่ย มีใครอยากได้ตัวไหน ทักมานะ ทักมาหลังไมค์ก็ได้ เดี๋ยวปูจะจะแบ่งแบบว่าให้แบบลองใช้ดูอะ แต่ถ้าถ้าเกิดว่าสนใจแบบจะสั่งซื้อจะอะไรเงี้ยก็ ทักเข้ามาเลย เดี๋ยวปูจะมีส่วนลดให้พิเศษ ถ้าแพ้ทำไง ยินดีคืนเงินค่ะ แพ้ไม่ใช่แบบใช้อะไรแบบอะไรแบบนี้นะ ยินดีคืนเงินแพ้เอ่อยินดีคืนเงินภายในเจ็ดวัน ต้องบอกอย่างนี้ก่อน ยินดีคืนเงินภายในเจ็ดวันนะคะ ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่เข้ามาดู ลดลงลดลงเรื่อยๆแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่มีใครแล้ว <laughs> ตลกตัวเองอะ <coughs> ผู้ขายของได้ไหมอะ ผู้ขาย ใบละห้าสิบ ได้ไหมเอ่ย ใบละห้าสิบค่ะ มาใครอยากได้ตัวเทส มาเอาตัวละใส่ตัวเนี้ยกลับปูไปหน่อย ซื้อซื้อมาเยอะเกิน แล้วตัวเองก็ไม่ใช้ อะไรว่าจะ ให้ตัวแทนอะ สำหรับสำหรับเอ่อ ครีมหรืออะไรต่างๆนะคะ ที่ตอนนี้ไม่ค่อยเห็นปูโพสใช่ปะก็คือแบบปูทำงานไง แล้วก็ ยังขายอยู่นะคะ ยังขายอยู่ทุกอย่างยัง ยังเหมือนเดิมทุกอย่างเลย ยังเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะคะ คือแบบยังยังมีขายทุกตัว ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์นู่นนี่นั่น แล้วก็แบรนด์ของตัวเองนะคะ ตอนนี้ครีมแบรนด์ที่ปูขายอยู่ก็จะมีหนึ่งแบรนด์มิสเซอร์แล้วก็สองนาเดียนะคะ นาเดียนี่ก็จะแบบเกี่ยวกับหน้าเกี่ยวกับอะไรแบบนี้มิสเซอร์นี่ปูจะเน้นไปทางแบบผิวกันแดดนะคะ แล้วก็จะมีอ่าครีมของปูเองแบรนด์ของปูเองก็จะมีอยู่สามตัวด้วยกันนะคะ นั่นคือสบู่น้ำนมข้าว แล้วก็ ครีมบำรุง ผิวขาวแล้วก็จะมีครีมกันแดดนะคะ นี่คือแบรนด์ของปูคือบุพาสกินแคร์ค่ะณตอนนี้ถ้าเกิดตัวเนี้ย ใครอยากขาวภายในหนึ่งวิสามสิบวิยี่สิบวิอ้าวไม่ไม่นานขนาดนั้นนะคะ จริง คุณถ้าเดาผิดค่ะ อันนี้ <coughs> คือสีสีชมพูที่ปูใช้อยู่ อ่ะ ดู ผิวปูมันจะออกเหลืองๆใช่ปะออกเหลืองๆนะ ผิวมันจะออกเหลืองๆมันจะ ทำมาไม่รู้ เนี่ย อ่ะ ดูเลย เห็นปะเนื้อครีม เห็นไหมเห็นไหมอ่ะอ่ะต้องดู ต้องดูแบบนี้ก่อนดิเนาะ อ่ะ แล้วคอยดูนะ เดี๋ยวปูจะทาให้ดูนะ เนี่ยมันเป็นครีมกันแดดแล้วมันแบบปรับสภาพผิวเราด้วยไง ถ้ายิ่งโดนน้ำอะนะ ยิ่งออร่าบอกเลย จริง ไม่ได้โม้ขาวภายในพริบตาไม่ได้โม้ แต่ทาแค่นิดเดียวเองอะมันเกลี่ยง่ายเห็นมันเห็นความต่างไหมอะปูไม่อยากทาเยอะ มันกันน้ำนะตัวเอง ล้างออกไหมล้างออกสิจ๋าแต่เพียงต้องใช้สบู่แค่นั้นเอง เยอะอะเยอะอันนี้เยอะอันนี้เยอะแหละจริงๆแต่ต้องทาให้ดูมันเกลี่ยง่ายนะเนี่ย ให้ดูแขนตรงนี้ก็ได้ถ้าเกิดจะไอเนี่ย ถ้าเกิดเห็นพิตตี้เห็นอะไรที่แบบขาวๆอะไรเงี้ย เดี๋ยวนี้เขาไม่ไปเจ็บตัวฉีดกันนะคะจะบอกให้ตัวเองถ้าถ้าเกิดแบบอยากขาวถาวรก็คือแบบ ฉีดแต่มันก็ไม่ได้ขาวขาวถาวรนะแล้วเข็มละตั้ง สามสามพันสองพันเนี่ยจริงๆแล้วมันต้องไปฉีดเรื่อยๆไงแต่ทีเนี้ยเขาก็หาแบบวิธีทางลัดมาให้เราไงเพื่อแบบความที่แบบง่ายสะดวกแล้วก็ราคามันก็ไม่ได้แบบที่เราแบบว่าสามารถแบบจับต้องได้อะไรเงี้ยจริงๆเนี่ย เห็นปะ เวลาเนี่ย ถ้าสนใจนะตัวเองทักเข้ามาเลยจริงๆอย่าปล่อยให้โอกาสมันหลุดลอยไป เนี่ยอ่ะดูนี่สีผิวมันต่างกันมากแล้วเนี่ยจากผิวเหลืองๆมันก็จะเป็นแบบนี้ละ ถ้าใครผิวดำถามว่าผิวดำใช้ได้ไหมทาได้ไหมทาได้ใช้ได้แต่แต่มันจะมีอีกสีหนึ่งอะสำหรับคนที่แบบผิวดำหมองคล้ำอะจริงๆแต่อันเนี้ยปูใช้อะสีชมพูอีกสีหนึ่งมันจะเป็นสีเบจนะคะ เนี่ย ทักเข้ามาเลย เวลาโดนน้ำไม่ต้องกลัวที่มันจะแบบว่าเลอะหรือเป็นคราบหรืออะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวเลยค่ะเพราะว่ายังไงมันก็ไม่เลอะแล้วก็เป็นคราบแน่นอนนะคะ ตัวเนี้ยถ้าเกิดอยากได้ทักเข้ามาค่ะ ทักเข้ามา มันต่างต่างมาก ต่างมากเท่าหน้าปูละ แต่หน้าปูอ่ะมันทาครีมกันแดดของปูเองไงแต่ถ้าเวลาที่ล้างล้างหน้าออกมันก็ยังจะแบบเวลาที่ที่เราแบบถ่ายรูปกับเพื่อนอะไรเงี้ยหน้าเราอ่ะมันจะรู้สึกว่ามันจะออร่าออร่าจริง ไง ขนาดเอาแขนด้านที่แบบไอเนี้ย ทับไว้ข้างในอ่ะ มันยังแบบออร่ากันเลยเห็นปะ หลอดละเท่าไหร่ หลอดละเท่าไหร่ เอ่อสามร้อยเก้าสิบค่ะสามร้อยเก้าสิบตัวนี้ ถ้าเกิดส่ง อี เอ็ม เอส ก็คิดค่าส่งเข้าไปนะคะห้าสิบบาทก็จะเป็นสี่ร้อยสี่สิบบาทนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าส่งลงทะเบียนแบบคุณไม่รีบใช้ก็ เอ่อสาม สามสิบบาทบวกกับตัวเนี้ยก็จะเป็นสี่ร้อยยี่สิบบาท ถ้าจำไม่ผิดนะราคาตัวเนี้ยตัวเนี้ย จะไม่ค่อยมีเวลาโพสเท่าไหร่อ่ะจริงๆนะถ้าเกิดได้เห็นแบบ ไม่ค่อยสบายอะ sorry ตัวเอง ถ้าเกิดเห็นแบบขาวๆอะไรแบบเนี้ย แล้วแบบโดนไฟอะไรแบบเนี้ย ตัวเองบอกเลยว่ายังไงมันก็แบบมีออร่าจริงๆ มันมีออร่า แสงไฟอ่ะมันช่วยเราได้อ่าฮะ แล้วแบบเราก็มาทาครีมเนี่ย ไม่ต้องไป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 แบบว่าเสียเสียแบบเสียตังค์ เข็มละสามสี่พัน มันอยู่ได้ได้มัน มันก็อยู่ได้มันก็ขาวจริงอะนะ มันก็จะใสออกมาจากข้างใน เวลาที่เราแบบฉีดวิตามินฉีดอะไรแบบเนี้ย แต่เราก็ต้องไปฉีดเรื่อยๆ ถ้าเราไม่ฉีดเรื่อยๆยังไงมันก็ต้องกลับมาเป็นสภาพผิวเดิมของเรา แต่อันเนี้ยคือเราป้องกันแสงแดดด้วยจากข้างนอกนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากเห็นแบบเวลาเอาน้ำเอาไอ้นี่ออกปะ แต่มัน จะบอกว่าอะไรวะ ตอนนี้ปูอยู่ข้างบนอะขี้เกียจเดินข้างล่าง อย่างนั้นฝากไปดู คลิปรีวิวที่ปูลงไว้ใน YouTube นะคะ ปูจะแบบพิสูจน์ให้ดูว่าเอาน้ำแบบ เอาแบบล้างออกอะไรเงี้ย มันก็ไม่ออกเนาะ เฮ้ย มันจะต่างอะไรขนาดนั้นใช่ปะ เวลาที่เห็นแบบเน็ตไอดอลออร่าก็อย่าเพิ่งแบบอะไรมากนะคะ เราต้องเห็นตัวจริงเขาตัวเอง เนี่ย นะคะ อันนี้คือ อันนี้คือสีผิวจริงปูเป็นแบบเนี้ย แบบเนี้ย เหลืองๆหน่อย ตัว ตัวปูก็ไม่ได้ใหญ่มากไง เหมือนคุณกัสนะ นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะฮะ ขอบคุณค่ะน้องแต่ ดูดิ สีผิว มันต่างกันมาก ถ้าทาแล้วเดินไปแบบเนี้ย <laughs> นะคะ ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาเลย ส่วนตัวเนี้ย ตัวเนี้ย ไม่ได้โฆษณาเกินจริงนะ ตัวเนี้ยคือแบบมันเป็นของนาเดีย เป็นเซรั่ม ปู ปู ปูใช้อยู่อ่ะจริงๆ มัน แต่ แต่ แต่กลิ่นมันจะฉุนๆหน่อยนะ ต้อง ต้องแบบทนกลิ่นมันนะ จะให้ดูว่า มันจะเป็นแบบเนี้ย มันจะเป็นเจลๆแบบเนี้ย น้ำเจลๆใสๆแบบนี้ แบบนี้นะคะ เนี่ย เห็นไหมอ่ะ โฟกัสไหมอ่ะ เหมือนมันไม่ค่อยโฟกัส เดี๋ยวกูต้องออกก่อนปะ กูทำไงวะ เขารีวิวเขาทำแบบนี้ใช่ปะ เออ นั่นแหละ แต่กลิ่นมันตัวนี้มันจะฉุนๆหน่อยนิดนึง เวลาที่ทาเราแค่แค่แบบแตะๆแบบปั๊มเดียวอะค่ะ ปิ๊บ ปั๊มเดียวเราก็แบบสามารถเกลี่ยได้ทั่วหน้าตัวเนี้ย ปริมาณอยู่ที่ยี่สิบ ยี่สิบมิลลิลิตร สามารถใช้ได้ ตัวเนี้ยปูซื้อมาตั้งแต่ เดือนไหนอะ เม เมษา หลัง หลังเมษา ตอนนี้พฤษภามิถุนา สอง สองเดือน สองเดือนได้แล้วอะตัวเนี้ย แต่ก็ แต่ก็ใกล้หมดแล้วนะ เดี๋ยวดูก่อน ใกล้หมดละ เดี๋ยวก็ไปซื้อใหม่ ตัวนี้ ห้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ สั่งเข้ามา ตัวนี้ก็อย่างที่บอกว่าเป็นสาหร่าย มันช่วยได้ มันช่วยลดในแบบสิวที่แบบมันเป็นรอยดำๆอ่ะ ตัวนี้เท่าไหร่เอ่ย ตัวนี้สองร้อยเก้าสิบ ปริมาณอยู่ที่เจ็ด เจ็ดกรัม แต่ครีมกันแดดของปูมันอยู่ที่สิบกรัมนะ ใช้คู่กับครีมบำรุงที่แบบตัวเองทา ครีมพรครีมโอเลตามท้องตลาดอะไรเงี้ย ได้ ไม่ต้องแบบว่ามาเออ มันแบบว่า เออ ไม่จำกัดว่าต้องใช้กับตัวนี้หรืออะไรเงี้ยนะคะ ไม่จำกัดเนาะ สามารถใช้ได้ ส่วนโลชั่นก็อย่างที่บอก หอม ไม่ได้โฆษณาเกินจริงเลย คือมันหอมมาก คือมีแบบลูกค้าสั่งไปครั้งละสอง สองขวด สองขวดนะคะ แต่เนี้ย จริงๆ มีใครสนใจมาเป็นแบบแล้วแบบยืนแบบรีวิวแบบถือสินค้าให้ปูอะไรแบบนี้ได้ปะ ไม่ใช่แบบว่าใช้แล้วแบบอะไรอย่างเงี้ยนะ ได้คน อะไรเนี่ย เดี๋ยวต้องหาตากล้องที่แบบถ่ายสินค้า แล้วมาตัดตัดแบบทำโปรชัวร์ให้ตัวเองอะไรเงี้ย ยังไม่ได้แบบมีเวลาแล้วตรงนั้นเลย นะคะ ใครอยากได้ก็ทักเข้ามานะ ส่วนส่วนส่วนวันนี้ขอเก็บไว้ให้กับคนที่เปิดบินกับปูก็แล้วกันเนาะ เปิดบินนะคะ อยากเป็นตัวแทนเปิดบินนะคะ อยากได้กำไรก็ต้องลงทุนนะจ๊ะ ปูจะตัดยอดเอ่อทุกวัน เอ่อเวลาก่อนบ่ายสามโมงนะคะ แล้วปูก็จะส่งของ สี่โมงนะคะ ถ้าหลังจากนั้นถ้าโอนตังหรือสั่งจองหลังจากนั้นเราขออนุญาตส่งในวันถัดไปนะคะ ยกยอดส่งจะส่งของในวันถัดไป เพราะว่าเราจะแพ็คของไม่ทันจริงๆนะคะ เพราะเราต้องใช้เวลาแพ็คแล้วก็ไปส่งเนาะ เพราะปูมีงานประจำของปูอยู่นั่นเอง เดี๋ยวนี้ไม่มีเกมมาให้เล่น หรือว่าจะจะเล่นเกมกันก่อนแล้วเราแบบแจก เอาไหมเอ่ย อยากได้อะไรคะ ปูมีให้อยู่สาม สามอย่างด้วยกันอะ มีสบู่ครีมกันแดด แล้วก็โลชั่นให้เอาลองไปใช้กันก่อน แน่ ใช้ดีแล้วบอกต่อนะตัวเอง เอาไหมเอ่ย ของที่ปูใช้อยู่นะตอนนี้ แทบจะเอาออกมาให้ดูหมดแล้วว่าว่าปูใช้อะไรบ้าง จริง อันนี้หลักอะไรคะ เคยเห็นไหมเอ่ย เคยเห็นแบรนด์พวกนี้ไหมเอ่ย อันนี้ของนาเดีย ใช้ดี เยอะ ของที่ใช้อยู่มันเยอะ มันเยอะ นี่นะคะ ที่ใช้อยู่ก็จะมีประมาณนี้ โอ้ โอเค ถ้าเกิดยังไงก็ทักแชทเข้ามานะคะ วันนี้มาแค่นี้ กลัวลืมไม่อะไรหรอก กลัวแบบลืมกันอะไรเงี้ย ตอนมาแบล ตอนกลับก็อยากแบลเหมือนกัน นะคะ เนี่ย ถ้าเกิดครีมนะคือมันแบบใช้ดี แคปหน้าจอให้หน่อยแล้ว แต่ ดู มันต่างกันมาก มันต่างกันมากนะคะ ถ้าสนใจก็ทักเข้ามาเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับแบบที่แบบเข้ามาดูอยู่อะไรเงี้ย นะคะ อย่างนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันใหม่เนาะ เดี๋ยวปุ๊กขอตัวอาบน้ำก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะที่แบบยังแบบสาวมาดูปุ๊ก ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย หลับฝันดี